ครับพี่น้องก็ ต้องรอครับตอนนี้ต้องรอ รอให้ทีมเวทีเพิ่นแล้วก่อนครับค่อยจะเอารถหกล้อมาดึงครับ รถไถคันน้อยครับบ่มีแรงดึงเลยครับ แฮงใส่ดึงแฮงแต่ควัด เป็นหลุมครับพี่น้อง ต้องรอรถหกล้อเฮาครับทีมเวทีให้แล้วก็ทีม พี เอ ดี ครับ ตอนนี้ก็ เวทีเฮาตอนนี้ ก็กำลังได้ตั้งครับ กำลังเล็งขึ้นฉากขึ้นเวทีตั้งฟอ รถฉากก็มารอครับ พอแต่ขึ้นข้างขึ้นหลังแล้วก็ทีมฉากก็จะดำเนินการต่อเลยครับ ซึ่งก็ใช้เวลาบ่นานครับพี่น้องก็ น่าจะประมาณ บ่เกินทุ่มสองทุ่มก็น่าจะเสร็จครับพี่น้อง เกิดปัญหาคือตอนนี้ สองคันครับ รถ หกล้ออีกคันหนึ่งก็ นี่ครับพื้นที่มันบ่เป็นตาขึ้นเลย บ่เป็นตาเหยียบเลยครับพี่น้องเป็นมีแต่ดินทรายล้วนๆเลยครับ นะครับ หกล้อเฮาคันหนึ่งก็ยังทันได้ขึ้นครับคือต้องดำเนินเฮ็ดงานก่อนครับค่อยจะ พู้นครับบ่ทันได้ขึ้นเด้พี่น้อง เราก็ต้อง เคลียร์ตั้งเวทีตั้งหยังแล้วครับ แล้วก็ค่อยจะพากันไป ดึงขึ้นครับพี่น้อง หกล้อบ่ทันได้ขึ้นรถบัสขยับมาก็มาลงอีกครับพี่น้อง ต้องซื้อช่วยเหลือกันไปครับ ฮะ ลูกๆนะครับพักผ่อนครับ ถ้า แลงครับดีที่มีที่พักผ่อนมีที่หลับที่นอนครับพี่น้อง นี่ครับ สถานการณ์ล่าสุดณตอนนี้ครับพี่น้อง ครับจั่งใดก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งครับพี่น้องว่าจะเป็นจั่งใดจะขึ้นบ่ขึ้นหรือจะเฮ็ดจั่งใดครับพี่น้องถ้าให้ทีม พี เอ ดี ทีมเวทีเสร็จก่อนครับค่อยจะเอาหกล้อมาลากขึ้นครับพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้อง ก็เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม สวัสดีครับกับสวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับพี่น้อง เอาสิพามาเบิ่งครับเกิดเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นครับพี่น้อง อยู่ในที่จอดรถของเฮาครับพี่น้องตอนนี้ครับ ติดลมอีกแล้วครับรถบัสครับ จากที่รถเต้ๆก็ยังบ่ขึ้นครับตอนนี้รถบัสขึ้นครับ แหน่มันลงแล้วทุ่งลงล่มแล้วนะ มันค่ำแล้วเด้นั่น มันเหนียวมันค่ำแล้วเด้ แหนบหนา แหนบหนาตรงทุ่งร่มมันลงค่ำแล้ว ข้างหน้ามันลงค่ำแล้วตรงทุ่งร่ม นะ ในพื้นที่หน้างานเลยครับ ในพื้นที่ด้านหลังเวทีเฮาครับพี่น้อง ติดลม ตอนนี้ค่ำ เขาควายค่ำแล้วครับตอนนี้ ลงถุงลม ลงค่ำค่ำคืนเลยครับ นี่ครับเขาควายข้างกระจุแล้วครับ ส่วนตรงถุงลมเลยครับ ด้านหน้าแบบนี้ก็ นะครับลงค่ำแล้วข้างล่างครับ
ได้ปะ
เขาควายมันลงแล้วข้างล่างตรงใต้ล้อมันก็ลงแล้ว
เอาควันออกเอาแล้ว
ฟังนั่นก็จะลากไปนำเลย
ควันควันออกเอาเดี๋ยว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 
ลงคำข้างล่าง นะครับเขาควายข้างล่างลงคำนะครับพี่น้องด้านล่างที่เราเห็นเนี่ย สองคันนะครับเพราะว่ารถหกล้อเฮาอยู่ข้างนอกยังบ่ได้เอาขึ้นครับทา ทาทยอยเอาของออกครับพี่น้อง คันนี้รถบัสขยับเข้ามากะมาลงอีก ก็ต้องถาเบิ่งว่าจะขึ้นหรือบ่ขึ้นดึงหน้า ก็ต้องดึงหน้าแล้วดึงหลังมาได้ครับ ฮะ
ดึงมานานเลยบ่ ที่นี่มาไปมันเก็บเป็นลุ่มไว้มันมันติดอยู่
ต้องดึงหน้า ดึงหน้า ดึงหน้า
ดึงนาก็เอาอันนั้นแล้วมาเอาขาอะไรแล้ว เอาสเตย์
มันจะขึ้นมาได้เนี่ยมันจะขึ้นมาได้นี่
บ่ต้องเอาไปห้องหรอกอีดอะมันจะขึ้นบ่ได้มันจะต้าน มันเป็นดินทรายครับถือว่าพื้นค่อนข้างอันตรายเลยครับดินทรายนี่เราบ่สามารถรู้ว่าหม้องใดจะอันนี้ ก็ต้องลองเบิ่งครับว่าจะขึ้นหรือบ่ขึ้นครับ ถ้าบ่ขึ้นมันรถ น้ำหนัก หนักพอสมควรครับต้อง บางทีถ้าบ่ได้ก็ต้องใช้รถแมคโครครับพี่น้อง นี่ครับ ขนาดจั่งซี้ครับผมถอยเข้าถอยออกยังบ่กล้าเลยครับพี่น้องพื้นที่จั่งซี้นะ ซึ่งตอนแรกแกก็จอดอยู่พู้นน่ะแกขยับมาครับพี่น้อง ขยับมาก็ติด